ทิศทางแนวโน้มการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเองจะวางแผนต่อไปอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอ้วนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยเปิดมาวันนี้ความจริงก็ติดลบนิดหน่อยนะครับล่าสุดลงอยู่2จุดมีเรื่องอะไรหลักๆที่เราต้องดูในช่วงต้นปีแบบนี้บ้างฮะ
ครับ ก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับ LTF ที่ ครบกำหนดเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเราเว้นว่างไป2ปีจากการเปลี่ยนเกณฑ์
อ่า
5ปีเป็น7ปีนะครับ
ใช่
มันก็เลยทำให้เกณฑ์ตัวใหม่เนี่ยนะครับเพิ่งมาครบกำหนดกันในปีนี้นะครับ ก็อาจจะมีความกังวลตรงนี้อยู่บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย LTF ที่ครบกำหนดในระบบเนี่ยก็ของเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะดินขายกันได้ตลอดนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าบางคนก็จะเป็นลักษณะบริหารภาษีก็คือขายกองเดิมเพื่อไปซื้อกองใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็จะมีบางส่วนที่ยังวนอยู่ในตลาดนะครับ บางส่วนที่อาจจะขายแล้วก็ออกจากตลาดไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่เชื่อว่า ส่วนใหญ่ยังน่าจะวนอยู่ในตลาดอยู่นะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ยังใช้เรื่องของ พวกกองทุนประหยัดภาษีนะครับ
อืม
ก็ผลกระทบเนี่ย อาจจะประเมินว่าเยอะขึ้นไหมก็เป็นไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบตัวเลขที่ชัดนะครับว่าLTF เนี่ยที่ครบกำหนดจะมีการขายออกมาจริงๆแล้วสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณบอยพูดไปในช่วงต้นนะครับ เรื่องของต้นทุนตรงนั้นก็อาจจะมีส่วนให้คิดกันอยู่เหมือนกันว่า ขายตอนนี้อาจจะขาดทุนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดทนถือไปหน่อยอาจจะ มีลุ้นที่จะ
อืม
กลับมาเท่าทุนหรือว่ากำไรหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะชะลอการขายในช่วงนี้ออกไปก่อนก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเห็นว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยขึ้นมาช่วยนำตลาดได้ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่เราหยุดไปราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันนะครับ ราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆนะครับ จากความตึงเครียดในตัวของรัสเซียยูเครนเอง โดยเฉพาะรัสเซียยูเครนเนี่ยก็มีการหยุดเรื่องของการส่งแก๊สนะครับไปยุโรปเนี่ยผ่านทางยูเครน
ครับ
แก๊สจากรัสเซียเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดตรงนั้นมากขึ้นนะครับ ราคาแก๊สในฝั่งยุโรปเองก็ไต่ระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะมีเหตุความวุ่นวายในสหรัฐนะครับ2จุดหลักๆ ก็เลยทำให้ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของจะเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่านะครับ เลยทำให้ส่วนหนึ่งราคาน้ำมันเองก็ขยับขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้ามา balance ในตัวของตลาดได้ดีนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเห็นก็คือ domestic play นะครับ อันนี้อาจจะเป็น กลุ่มธนาคารด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปันผลครึ่งปีหลังที่ค่อนข้างเยอะสำหรับแบงก์ใหญ่นะครับ อย่าง SCB เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 6% เลยนะครับ อย่างตัวของ KBank ก็อยู่ประมาณสัก 3% กว่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งกลุ่มค้าปลีกครับดูเหมือนว่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็เริ่มเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอันใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวตั้งแต่วันที่16ไปก็จะมีตัวของ
ครับ
Easy e-Receipt นะครับปลายเดือนก็จะมีแจกเงินเฟส2ด้วยนะครับก็
อืม
เป็น3กลุ่มหลักๆที่เข้ามาช่วยเลยทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะ ถอยน้อยกว่าภูมิภาคนะครับ
ครับ
ค่ะ อย่างนี้คาดหวัง January Effect พอจะได้ไหมคะคุณอ้วน
อาจจะตอบยากครับเพราะว่า January Effect ก็คงจะต้องให้ผลตอบแทนเดือนมกราเนี่ยเป็นบวกนะครับที่ผมบอกว่าตอบยากเนี่ยก็คือมี LTF เนี่ยแหละครับที่เรา ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่า
เออ
เห็นแต่ข่าวว่าจะมี LTF ขายเนี่ยนะครับเพราะว่าเราเว้นจากอย่างที่เรียนนะครับเราเว้นมา2ปีแล้วที่ไม่มี LTF ใหม่ครบกำหนดนะครับพอมีประเด็นที่คนไม่รู้เนี่ยคนก็อาจจะยังไม่กล้าเข้ามาลงทุนในตลาดทุนแบบเต็มตัวมากนักนะครับแรงซื้อมันก็พอมันมาไม่เต็มเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีแต่แรงขายออกมาเพื่อลดความเสี่ยงลงมาก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไปหักล้างด้วยกลุ่มธนาคารก็เลยคิดว่าน่าจะออฟเซ็ตกันไปก็
ครับ
balance กันนะครับอาจจะไม่ได้เห็น
อืม
January Effect แต่ว่าโอกาสที่จะลงลึกๆเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะครับ
ครับหุ้นตัวที่พีคๆในปีที่แล้วหลายตัวอย่าง Gulf อย่าง True เนี่ยเริ่มเห็นการย่อลงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเช้าวันนี้ก็ยังลงต่อด้วยตัวที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเรามีมุมมองแล้วมีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
ครับ ส่วนใหญ่จะ ภาพมันมักจะกลับกันนะครับตัวที่เป็น The Winner ในปีก่อนนะครับก็อาจจะชะลอลงในปีถัดไปนะครับคนก็อาจจะ
ฮะ
มองเป็นจังหวะในแง่ของการปรับพอร์ตอย่างวันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นตลาดลงมา10จุดเนี่ยแต่จริงๆตัวที่ปรับตัวลงเยอะเนี่ยคือเดลต้านะครับเดลต้าลงมา
ครับ
4% มีผลกับดัชนีเนี่ย6จุดไปแล้ว
อืม
นะครับก็อันนี้อาจจะเป็นจังหวะของการแบบ ขายตัวนำตลาดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิด LTF จะขายเนี่ยตัวนำตลาดนี่แหละนะฮะตัวที่มี market cap เยอะๆนะครับหรือว่า
ครับ
ตัวที่ยังมีกำไรกันอยู่เนี่ยคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการชิงจังหวะขายเพื่อล็อกกำไรกันด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการปรับพอร์ตระยะสั้นมากกว่านะครับในช่วงสั้นตรงนี้ครับ
ครับ เรามองว่าจังหวะในการเข้าไปสะสมหุ้นไทยถ้าเอา
ค่ะ
timing ที่ดูจะน่าสนใจเนี่ยอาจจะต้องรอช่วง 1-2 สัปดาห์แรกให้มันหายฝุ่นตลบจาก LTF ก่อนไหมครับหรือว่าเราแนะนำยังไง
เห็นด้วยครับว่าถ้าเกิดจะสะสมกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ รอยาวถ้าเกิดรอยาวนิดนึงเนี่ยรอยาวได้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นคุณทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งวันที่20มกราคมด้วยนะครับซึ่งเราไม่ทราบว่าจะใช้คำสั่งพิเศษ
อืม อ่า
อะไรออกมาในทันทีหรือเปล่า
หลายเรื่องเนอะเออเดาลำบากอีก
ใช่ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะลงทุนยาวเนี่ยก็รอนานหน่อยได้นะครับช่วงนี้ก็คงจะเป็นจังหวะของการ
อืม ครับ
trading ไปก่อนนะครับตัวไหนที่ลงมาเยอะๆไม่สมเหตุสมผลนะครับปัจจัยพื้นฐานยังดีและงบไตรมาส 4ยังสวยเนี่ยก็เป็นจังหวะของการแบบ trading ระยะสั้นเล่นขึ้นไปนะครับสักวันสองวันแล้วก็หมุนมา
ครับ
กลุ่มอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะของการเต้นระบำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ค่ะเลือกตัวที่ลงมาลึกๆแล้วมีโอกาสที่จะฟื้นพอจะปลอดภัยให้นักลงทุนหน่อยสิคะ
ครับก็ จริงๆช่วงนี้เราชอบกลุ่มการแพทย์นะครับเพราะว่ากลุ่มการแพทย์เองเนี่ยก่อนหน้านั้นอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ co-payment ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องความไม่ชัดเจนในตัวของประกันสังคมนะแต่ว่าประกันสังคมก็ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ
co-payment เนี่ยผลกระทบก็ไม่เยอะเท่ากับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงแล้วผมก็คิดว่า high season ของผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ไตรมาส 3แล้วอย่างไตรมาส 4เนี่ยเราเห็นว่าตัวเลขโควิดทั่วโลกเนี่ยก็พุ่งกลับขึ้นมาแบบเยอะมากเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะครับก็เลยคิดว่า กลุ่มการแพทย์เนี่ยเดี๋ยวพอ preview งบกันเนี่ยคนน่าจะเริ่มกลับมาสนใจกลุ่มนี้มากขึ้นนี้ก็เป็นกลุ่มที่ลงมาเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็น่าจะลุ้นเด้งได้แล้วก็เป็น defensive ที่ปลอดภัยด้วยถ้าเกิดเลือกสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็เลือกตัวของ BCH นะครับแนวต้านอยู่ประมาณสัก16 บาทแล้วก็16.50 บาทนะครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐพลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ